นักร้องศิลปินหมอลำ บัวผันทังโส
สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีศิลปินแห่งชาติท่านด้วยนะผู้ใหญ่ทุกท่านด้วยนะคะ แปลกตาไหมฮะบัวผันแตกตาไปไหมคะไม่ใช่บัวผันใช่ไหม น้ำตาหล่นบนขอบเตียงพี่แย่ไปแล้วไม่รักมันเดิม แม่ใจให้น้องเพียงไม่กี่เธอไม่นานเราเริ่มออกลายให้เห็น หวังเพียงได้กำไรออกเปิดใจซ่อนรินเห็นผู้หญิงทดลอง น้ำตาหล่นบนที่นอนเปียกหมอนที่ซักที่ซึมเต็มห้องมาขนาดใจมาช้ำและตายสุดมองร้องไห้ในห้องเป็นอาจิน เปิดแต่ฟังพอใจห้ามมาไล่ยิงรินไฟทวินเขาจา น้ำตาไหลตั้งแต่รวยน้ำตาไหลตั้งแต่รวยร้องใส่เขานั่นมันเบื่อเกิดมาจนมามีมาเสือคือสันพอดีน่าก็มีหมอจอกก็ส่งเพราะก็เราสก็มาจอยเพราะแต่แล้วสก็ตะเก่งไว้ตะเก่งใจมันมันมี เจอกันหนึ่งคนดีของลืมจึงจะลืมให้สุดสาสหน่อยลวงฝ่าใจตามพี่ไปดังรอยฝากความหวังรักเพื่อฉันก็จะคอยพี่จ๋าอย่าไปให้นางนอนอดร้อง ถึงตรงหน้าต้นเอาไว้ให้ตรงหน้าต้นเอาไว้ รักไว้นักก็บอกว่าผู้ใจเจ้าใจมันจะไหมรักแต่อายก็รักก็จริงยิ่งเช่นเดียวบังเล็กคือน้องสองใจนั้นมันคือต่อพี่น้องขอเราพี่ยึดไว้แก่เขาคนนกตรมแสนเศร้าเอาทันมาได้สะซื้อน้ำตาไหลในบ่เสมอแต่ห้องและที่นอนแก้มอ่อนๆอกหักนั้นปี ทันมาเป็นปี มาลองเจ้า ดีใจเป็นอย่างยิ่งนะคะในร่วมโครงการนี้นะฮะ อ่าเรานึกถึงคุณแม่นี่ศรีอีสานนะฮะถือว่าเป็นศิลปินอีสานอีกคนหนึ่งนะโบบานโซฟาวันนี้ได้พี่น้องเด้อ ใครอยากร่วมทำบุญใครอยากร่วมบริจาคตามหน้าจอเลยนะคะตอนนี้มีสาวๆเรารับสายอยู่นะจะกระลืออย่าลืมนะรวมให้บุญน้ำกันกันและกันที่วันเองก็ถือว่าเป็นศิลปินหมอลำอีสานบ้านเฮานะคะเชิญชวนพี่น้องก็เฮานะ ร่วมทำบุญด้วยกันกันและกันเนาะถือว่าเป็นโอกาสดีพี่น้องดีใจหลายหลายค่ะที่ร่วมโครงการนี้นะคะแล้วพร้อมด้วยศิลปินแห่งชาติมากมายเลยนะคะทุกท่านนะคะอาจจะมาสาบซื้อกายาวาเด้อพวกเราสลาย เกิดรุ่นนะคะว่าว่ากันเนาะจำหน้าได้แต่ชื่อจำไม่ได้นะอ่ะศิลปินเรามากมายค่ะเราไปต่ออีกสักหนึ่งผลงานเพลงค่ะ บ่มีผู้ใดจำได้ว่ามันเป็นบัวผันเลยนะ
ขอแล้วบ่แต่ง จากบัวผัน ทังโสนะครับ
สีแดงที่น้องที่รอพอสิ้นวันขอเงียบหายไปเลย อุตส่าห์ไปซื้อที่นอนและผ้านมอ่อนหมอนข้างไว้เฉย แต่พี่เงียบหายไปเลยหายไปเลยหายหน้าหายตา อายคงมีแฟนข้างเคียงไว้แน่เป็นยังแล้วจึงไม่มา น้องนั่งเอามือคำพางหัวใจประด่างโซโซโซกา บุญต่ำน้อยวาสนา บุญต่ำน้อยวาสนามันเจ็บรักพี่ฮักเขาข้างเดียว เรียกมานะเขาตัวนี้แหวน แฟนจะไปทำไมไม่มา มาก็แล้วเป็นอย่างมาแต่ โอ้ยสลักเป็นอย่างบ่มาคนหลอกคนลวงสั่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 งเนผู้ชายตุกลายเจ้าชูที่ก่อ มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่ มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่ อย่าชอบใจให้มันเป็นชิ้นชิ้นคนต้มแกงหลาย ต้มหลอดอายหันมาสงสารต้มให้มันพอพอจะสิสมใจเจ้า หันมาเอาสร้างมาขอพามันในแอ่งต่างตามันอดิลละปา ขอแล้วไม่เฉย โอ้ทุกใหญ่มันนายอะไรจะมาเสียแรงรอ ได้สู่ขอ ก็ยังพาง เริ่มทบวนด้วยกันนะคะวันนี้นะศิลปะมากมายเลยนะ ไม่ใช่มาแต่วันโสนะน้องลำไยก็มาด้วยวันนี้นะฮะ ขอบคุณค่ะขอบคุณด้วยทางไลฟ์สดนะ